อ่ะสวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบกับผมเนาะตั่งไทยะ
สวัสดีครับ
Channel เนาะครับเนาะ
ครับอันนี้ก็เชฟโจ้ครับ
เชฟโจ้ในตำนานเนาะมื้อนี้เฮาก็
อัน
<coughs> มาไฮมาหน้านะครับเนาะ
มาให้มาโอเค
มาหาไผ
มาหาผู้หญิงที่สู้ชีวิตมา
แมนครับ
จากแต่พุ่นกับมือนี้ว่าชีวิตเพิ่นเป็นแบบใด
อ่าอันนี้เขาก็เปรียบเทียบเนาะครับเนาะเออ
อืมนั่นล่ะ ว่าชีวิตมันแต่ก่อนแบบนั้น มาคือมือนี้เพิ่นเป็นแบบใด
เออ เนาะนี่เบิ้งเบิ้งพุ่นนะอยู่ข้างในพุ่นนะ
จะพึ่งเข้าไปอย่างนี้
เอออ๋ออยู่เพิ่งก็ไปเนาะ
เนี่ยเด็กแต่งงานเข้าไปเนี่ย
เออยังยังเข้าไปผมกันเนาะอืม
อืม จังเดี๋ยว บัดนี้ก็ มาถามชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งผู้ถูชีวิตมาสู่อุปสรรคมาหลายอย่าง
แมน
แต่ก่อนเพิ่นบ่เคยตากแดดอยากไปถามเพิ่นว่ามื้อนี้เป็นหยังเพิ่นคือยังมาตากแดด <laughs> มันสิแตกต่างกันแบบใดมีแรงอิหยังจูงใจเพิ่นให้เพิ่นมาอยู่จุดนี้ตะกี้เพิ่นก็มีธุรกิจส่วนตัว
อืม
และร้านเสริมสวยเพิ่น
แมนมีมี
บาด บัดนี้เป็นหยังเพิ่นจังจังมาเฮ็ดให้เฮ็ดนะตะกร้าเพิ่นอยู่พูนผมผมสูบน้ำไปหางานเดี๋ยวพาลูกไปเบิ่งครับเพิ่นกินข้าวแล้วแป๊บนึง
แต่ก่อนนี่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเดี๋ยวแต่ก่อนนี่เพิ่นเฮ็ดเสริมสวยอยู่สองหม่องเนาะ
แม่น เออเพิ่นเฮ็ดร้านเสริมสวยแต่ก่อนเพิ่นบ่ตากแดดตากให้บาดนี้สิพาท่านผู้ชมไปสัมภาษณ์เพิ่นนำกันว่าเป็นหยังแฮงจูงใจเพิ่นคืออยากมาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาจึงอยากตากแดดนะ
เออเฮ็ดอยู่สองหม่อง อ่า อืมมื้อนี้ล่ะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะโอเคเนาะ
อืมอันนั้นละไม่ได้ โอเค ผม เชฟโจ้ครับมันเมนูผมก็ตอนเย็นครับเพราะว่าตอนนี้กำลังพามาเบิ่งผู้หญิงคนหนึ่งเพิ่นสู้ชีวิตครับ
เพิ่นคือ แม่สี่เหลี่ยมคำก่อน
นี่มันจะผมมาอย่างวะผมมาอย่างวะ
ไปแล้วพูดไปพูดแล้ว
อืมอันอยากมาถามชีวิตเพิ่นแต่ก่อนท่านเพิ่นเคยตากแดดแล้วเป็นหยังทุกมื้อนี่เพิ่นจังมาเฮ็ดแบบพอเพียงนะครับผมว่าบัดนี้อยากถามว่าของเพิ่นนี่เพิ่นเลี้ยงอิหยังปลูกอิหยังก็แน่ครับนี่บัดนี้ฮะก็ไป หาแม่เลี่ยมกันครับหาแม่เลี่ยมครับสวัสดีครับ อืม อันนี้ขอโทษนะครับที่ว่าทีมงานมารบกวนครับอันนี้อัน ยังผู้ใดดำก่อนเดี๋ยวผมเกี่ยวก่อนหมู่เลย
<laughs> อันนี้คือดำก่อน
อยู่ข้างในหันที่ค้างไว้มันยังครับ
มีปูค่ะ คือปูหน้า
โอ้โอ้เลี้ยงปูหน้าพร้อมโอ้กระแลมเลยแหละโอ้ยเดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตครับป้าเมเลี่ยมพาผมไปเบิ่งบ่อปูหน้าหน่อยครับเพราะว่า ครับครับอืมอันนี้ว่าทีมงานรบกวนครับเด้ออันนี้ครับที่คำเรื่องบ่อปูบ่อปูหน้าครับ
บ่ปูหน้า
บ่อปูหน้าของของเพิ่นนั่นแหละครับอันนี้ฮันเออเมเลี่ยมผมขอโทษถามนี่ถามอีกอย่างหนึ่งครับขอโทษนะครับเด้อ อัน ตะกี้เมเลียมเคยเฮ็ดธุรกิจส่วนตัว เป็นร้านเสริมสวยเป็นบ่แต่ก่อนนะ
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ
บัดนี้เป็นหยังมีแรงบันดาลใจหยังคือมันอยากมาเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงครับ
คือว่าลูกหนีโควิด
โอ้ นี่บ่นี่มีโควิดมันอยู่จังซี่บ่
แม่ นี่โควิดสิบเก้า
อ๋อครับครับโอ้
ก็เลย
บ่แม่นได้อันนี้ครับผม
อันนี้คือลูกพามาเห็ด
ครับผมลูกพ้ามาเฮ็ดแม่เลี้ยงก็ติดใจแกแกเฮ็ดก็ถูกใจคือกันแม่นบ่ครับนี่
ค่ะ
โอโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเบิ่งบ่อปูกันครับอันละครับเด้อเบิ่งบ่อปูของแม่เลี้ยมครับบาทนี่แต่ว่าตัวปูบ่เห็นดอกครับ
ไปสิขามไปเบิ่งปูค่ะ
เอาครับมาเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเพิ่ง
ไปเบิ่งบ่อปูแม่สี่เหลี่ยมคำก่อน
อืมมันคนน้อย
บ้านข้อหน่อย
อย่าเพิ่งเปิดกระเบื้องนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับกำลังเขามาบ่อปูกันครับตอนนี้ครับ มันก็จะเห็นตัวปูครับอันนี้เปิดขึ้นมาจากกระเบื้องแผ่นนี้
ว่างเปล่า
เจอหนึ่งสอง
อย่าเพิ่งเปิดที่ละกล่องอยู่พี่ไหมอันนี้ก็ลบก่อน โอ้ย
เออพักกัน ให้ดู
ครับ
ว่ามันจะเจอหรือเปล่ามันจะลงน้ำหมดหรือเปล่าไม่รู้นะไอ้นี้คือลงน้ำหมดแล้วค่ะ
อืมอันนี้ลูกน้ำมันนะครับอันนี้อันเป็นความผิดหวังอีกแผ่นหนึ่งครับ
ลงน้ำหมด
แค่นี้เอาแค่นี้แค่นี้
ดูดูดูแผ่นนี้ก่อน
ครับครับครับเพิ่นก็เลี้ยงไปก็ตาม ยังก็เกี่ยวเกี่ยวนี่
คือช่วงนี้ฝนมันตกค่ะ
โอ้มันเข้าหูครับตัวนี้มันเข้าหู
มันมันก็เลยเข้าหู
เดี๋ยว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 เอาเอาไม้ออกจากเอวผมเนี่ย
ไปดู
มีซอสเด็ดครับมีมีซอสเด็ดครับ
ดูแม่พันธุ์ปู
ดูเออไปเบิ่งแม่พันธุ์มันครับบานนี่
เจอหรือเปล่าแม่พันธุ์ลงรูหรือยัง
บ่มีอีกเลย
แม่แม่พันธุ์ลงรู
นี่นี่ครับ
โอ้นั่นละแม่พันธุ์มัน
ไง แม่พันธุ์เข้าไปอยู่ในรู
อันนี้
จุกจุกได้บน
จกได้ครับจกได้
จก
จุกเอาเอาใหม่เห็นเบิ่ง
จก จกได้ครับคันคุบมันได้จกโหลด
ไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้
คาดว่า
กระปูได้บนกบ
นี่ครับคือแม่พันธุ์ครับโต๊ะนี่
ง่ายท้องมึงครับผมนี่
นะครับนี่
โซ่ใครให้มันเบิ่งครับผม
มีลูกมักหลายเลยครับนี่คันมันออกเบิดนี่หันผมว่าห่วยผู้รองบาทเฮา สิเป็นแบบใดสิตำกุ้งกระแส นี่ต้องปล่อยมัน เบิ่งครับเบิ่งครับเดี๋ยวมันก็สิเพาะพันธุ์เดี๋ยวอัน โอกาสหน้าผมก็สิพาเบิ่งใหม่ตอนมันใหญ่ตอนมันได้หลายกว่านี้นะครับไม่
ไหนขอให้เชฟโจอธิบายวัฏจักรของปูหนะครับผมว่าอายุวงจรมันยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปผู้ใดมาสัมผัสผู้ใดนี่
เป็นสักทักมาไปเรื่อย
เดี๋ยวครับดู
มีหน่วยทีมงานสัมภาษณ์หลายคนครับผม
ดูแม่เลียมก่อนครับแม่เลียมเขากำลังเปิด บ่อปูดูครับโอ้มันลงน้ำหมดอีกแล้วครับ อันตัวนี้ผมก็จะปล่อยมันเป็นเหมือนกันครับเนี่ยเพราะว่าผมอนุรักษ์ มันไปแล้วครับเดี๋ยวมันก็ไปเพาะพันธุ์ครับ เนี่ยเดี๋ยวแม่เลียมเขามีอีกบ่อหนึ่งครับแล้วก็มี เขาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงกบด้วยครับมีหลายบ่อครับเดี๋ยวผม
ตุนตุนตุนมาถ่ายมาถือกล้องให้พี่มา
ผม
แนะนำครับผมสปอนเซอร์ครับผม
ผมจะพาออกทางนี้ครับ
มา มา
เอาทางนี้ออกไม่ได้
มายังมา
ออกได้ประตูเดียว
อันนี้อันนี้ปูแต่จะเบื่อนะครับ มันก็ดิ่งแมว
เออ
ยังไม่ตายครับ
อ๋อยังไม่ตายเหรอ
แกล้งตายมันแกล้งตาย
น่าปูแก้งตายครับ
โอ้มีปูแก้มใจด้วย แจ๋ว
แม่เลียม คิดว่าโครงการนี้จะเป็นยังไงครับ ผมว่าโอเคนะครับนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันพูดนะข้างบนพูดนะ
เออละต้อง
เออเดี๋ยวไปเบิ่งข้างบน
เฮ้ยเบิ่งรายโครงการ
ไปไหนหมด
นี้สำคัญ อ่าตอนนี้เราจะไปที่บ่อกบกับข้อไก่ครับ เพราะว่าเขาทำเศรษฐกิจพอเพียงไม่เรียม แล้วมีของเล็กน้อยเขาก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลาไปเรื่อยครับจากคนอยู่ในเมืองแต่เขาเป็นยังไงเขาถึงอยากมาอยู่บ้านนอกครับแต่ผมคิดว่า เขาจะชอบบ้านนอกมากกว่าในเมืองครับ เพราะว่าทางเลือกมันเยอะบ้านนอก
ปลูกที่ทุ่งนา
โอ
แล้วมียอดขึ้นมา
้ นี่คือผักหนามนะครับนะเนี่ยกำลังปลูกใหม่ครับยังไม่แตกยอดครับ เดี๋ยว
นี่ครับ โชว์ดอกนะครับ
เนี่ยครับเนี่ยคือ แปลงของแม่เลียมเราครับคือ แม่แม่เลียมเราจะเฮ็ด นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยยอดครับยอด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 ครับเนี่ยผมเจอแล้วครับเนี่ยนี่ยอดครับยอดยอดเนี่ยเพิ่งแตกยอดครับ อีกไม่เกินสองเดือนแม่เลียมก็ธุรกิจเขาก็จะสำเร็จครับขายผักหนามบ่บกบนี่คือบ่เปิดไว้เลยที
นั่นกบทางนู้นเยอะแยะ
นี่ครับผมตามตะเข็บชายแดน
โอ้นี่บ่อ่า
เข้าเข้าซูมไปข้างในเลย
มีครับมีมีครับโอ้ลูกกบเยอะเลยเนี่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 ย มีแม่มันตายด้วยนี่ลูกลูกลูกมันกินแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผมเชิญทางนี้นะครับผม
ตายดีไหมนี่
ไปเรียนเนาะ
ตากล้องตากล้อง
ไปไปเดี๋ยว แม่ แม่เลียมเขาทำหลายอย่างครับ แต่เขาทำไม่เยอะ แต่เขาทำหลายอย่าง ง่ายครบวงจรครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเนี่ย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 เฮ้ย นี่ ลูกกบแกกำลังจะได้ผลผลิตครับ เนี่ยอีกประมาณสองเดือนเดี๋ยวผมพามาดูอีกทีครับ อืมเมียนเบิดเลย กบไร้ขนาด
ตากล้องจะตกน้ำ
โอ้นี่ สงสัยจะเป็นแผงครับ
แสงอะไร
แผงกำลังแสงอาทิตย์ครับนี่แม่เลียมเขาลงทุนอย่างมากมายเลยเนี่ย
แข็ง
แผงโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์ครับเพิ่นก็ติดตั้งไว้เพื่อได้สูบน้ำเพื่อน้ำมันเบิดก็เลยใส่ไฟนะครับ
มาพร้อมกันกีฬาบุญนั่นนะ
มาที่ล่ะ
มาดิล่ะ
เอ๊เจ้าของฟาร์มผมอ่ะ
ย่างไปใส่
อันนี้ครับก็คือเป็นแปลงอันเศรษฐกิจพอเพียงของเมเลียมครับ
อันนี้คือปลาดุกอ่ะ
อันนี้อันนี้ข้างๆนี่ครับปลาดุกครับเพิ่นว่า
เสละ
อยู่ในน้ำ
ประดิษฐ์
นี่นะ
เดี๋ยวครับ คอก ไก่ตรงนี้เดี๋ยวเขาว่าจะขยายออกมาเป็นพัน
ฟาร์มไก่พันไข่
แมน
แล้วก็เป็ดพันไข่
อืม เขาก็ว่าจะให้ผมเป็นคนเป็นคนมาคัดไข่วันละสามร้อย ที่แม่ทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ย
ประมาณสี่ไร่ค่ะ
ประมาณสี่ไร่แต่ แกแกมีทุกอย่างครับปลานิลปลาดุกปลาตะเพียนไก่
ปลาทับทิม
ปลาทับทิม
ปลาตุ้มโก
ปลาต้องปลาต้องโกมีอยู่แล้ว เนี่ยต้นกล้วยครับต้นกล้วยก็มีครับนี่นี่ต้นมะม่วงข่าตะไคร้ก็มีครับโอ้ยปลาก็มีข่าตะไคร้ก็มีไก่ก็มีโอ้โหพร้อมสมบูรณ์แบบเลย อืม เอามาซีดานแล้วนะ ดูต้นมะม่วงครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวแถบ ด้าน
ด้านใน
ด้านซ้ายมือผมเนี่ย อ่าจะเป็นต้นกล้วยครับ ฝั่งนี้จะเป็นต้นมะม่วงเป็นตะไคร้ครับ นี่นี่แปลงร่างครับ
นี้อันนี้เป็นอะไรกันนะ
แปลงร่างแปลงร่าง
ไม่ใช่เป็นสาระแหน่สาระแหน่
เนี่ยครับเนี่ยมีต้นขนุนด้วยครับเนี่ย
อย่ายางเลี้ยวเลยที่หวยผู้ยางถอยหลัง
มีต้นขนุนด้วยครับเนี่ยเนี่ยแต่ว่าต้นกล้วยแถบนี้อย่างเดียวครับ
นี่ครับผมช่างโจ้อธิบายเชฟโจ้อธิบาย
เนี่ยครับมันเพราะว่าน้ำมันท่วมครับเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนต้นใหม่ครับน้ำมันท่วมครับ
ก็เลยมันมันตายหาแล้ว
เนี่ยขนุนโอ้ ผมไม่อยากพูดมากครับแต่ว่าต้องพูดครับดูครับดู
นี่ครับผมอันนี้ต้นต้นอะไรครับช่างโจ้เชฟโจ้
อืม อืม
อันนี้ต้นลองกองครับผม
มันโบแมน
ลองกอง
โบแมนล่องกองห่วย
ต้นหมากไม้สัน ละมุดบ่นี่ ต้นหมากไม้นี่ต้นหมากไม้ครับ
คือไม่ละมุดเด้อ
ละมุดละมุด
ไปละมุดครับ
ละมุด
แต่ เจ้าของสวนเขาไม่รู้เขาว่าคือต้นอะไรมาปลูกครับ
<laughs> ซื้อมาแต่ไม่รู้ <laughs> อันนี้ก็ออกมาแล้วครับผม
เนี่ยเนี่ยก็ออกนี่เป็นลูกแล้วครับเป็นลูกแล้วครับ
งูใหญ่งูใหญ่งูใหญ่
น่ากินเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยอีกไม่กี่วันก็สุกกินได้ครับ เพราะเพราะว่าเรามาบีบทุกวัน เดี๋ยวจะพาไปดูต้นไม้ที่เขาเตรียมไม่ปลูกครับ ไม่เลี่ยมบ่มากคืออะไรแม่อะไรก็ย่างซ่าขนาด สีทามยังบ่เคยบ่ได้ทาม
กันนะ
มามาแล้วไว้เนี่ยมาไว้เนี่ยผู้ใดบ่ได้ย่างถามไปเรื่อยฮอดบ้านบ่ได้บ้านนี่โอ้ย มามาไว้เนี่ยมาไว้เนี่ย ไม่เลี่ยม มาพี่ มันมันได้จบไปอยู่นี่ฮะ ต้นยังนี่สมโบมั้งนี่ สมโบมีข่าตะไคร้ อัน <coughs> สมโบ ซื้อต้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
ต้นละร้อยครับ
อันนี้ส้มโอ
ถ้าผมจะถามรสชาติก็คงไม่เคยรู้นะเพราะมันยังบอกลูกแต่ถามเขาบอกว่ารสหวานนะ
อมเปรี้ยวหวานอมเปรี้ยว
ผมเปรี้ยวโอ โอเคเลยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยถามไม่เลียมไปเรื่อยเลยไม่เลียมไปไปแล้วโครงการไม่เลียมมันจะมียังไงครับตรงตรงนี้เนี่ย ตรงนี้จะปลูกต้นอะไรครับ
นี่เหรอ
ครับผมอ๋อเอาทาง
ยา
ต้น ต้นมะพร้าวนี่ไม่เลี่ยมจะปลูกใส่
สิปลูก ลาทาง
ถอยหลังบ่ทัน อันนี้ก็ครับนี่ก็ตะกร้าเพิ่นครับ
ก็
นี่นี่ละจากคนอยู่ในเมือง เป็นธุรกิจส่วนตัวร้านเสริมสวย มาหลายปี บาดตกมาสองสามปีนี่เพิ่นคือเปลี่ยนใจมาเฮ็ดหน้าว่านก้าดำหน้าเพิ่นคือคิดจังซี่ครับจังว่าผมอยากสอบถามเมเลียมอีกจักเทื่อหนึ่งครับแรงบันดาลใจเมเลียมเป็นจังใด
คือว่าการที่เฮ็ดอันนี้บ่
อืม ครับผม
มันเศรษฐกิจมันบ่ดี มันเป็นเพราะโรคภัยไข้เจ็บมันมากมาย้
โอ้ โอ ครับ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 
ลูกหลานก็เลยหลบเลยพาลูกหลานมาเฮ็ดนา
โอ้เลยพาลูกหลานมาอยู่ไฮ่อยู่นา ครับครับครับก็ดีขึ้นกันครับบาดนี้ ที่ถามมีเรื่องหนึ่งครับโครงการต่อไปนี่ เบิ้งต้นมะพร้าวครับบัดนี้ไม่เบิ้งต้นมะพร้าวบัดนี้ ต้นมะพร้าวเพิ่นโครงการเพิ่นก็หลายเติบเอาเถอะครับเนาะอันนี้เขามีปอกกันบ่นี่เป็นตลกยากที่มันห่างเนี่ยเนี่ยนะครับนี่นะครับครับนี่นี่ละโครงการเพิ่นก็สิลงมะพร้าวน้ำหอมครับพันธุ์น้ำหอมอันหน้าซื้อพันธุ์มาจากไสครับเนี่ย
ซื้อมาจากอันอยุธยาครับผม
นี่ครับพันธุ์นี้มาจากอยุธยานี่ ขั้นท่าน ท่านผู้ชมเคยเห็นอยุธยาก็น่าสิฮู้เนาะว่าพันธุ์นั้นมาจากหัน ก็น่าจะฮู้ว่าพันธุ์ใดเพราะว่าผมบ่ฮู้ผมบ่เคยไปเมเลียมบัดนี้ คิดนี่ ตลาดตะเลือดเท่าทรงหรือแนวใดครับขายทั้งปีทั้งทรงบ่ครับ
อันนี้เหรอ
บ่ครับถ้ามันเป็นหมากม่านนะเออ
โอ้ขายทั้งปีกทั้งศก
อื
แล้วแต่
ม นี่นี่ล่ะครับถึงอยากให้ มาเรียนรู้จากเมเลียมมานะ ว่าเป็นจังใด คนจากเมืองมาอยู่บ้านนอก มาคิดจังซี่หั่นนะ ผมก็บ่แปลกใจหรอกเพราะว่าโควิดมันคือมือนี่ ก็เลยเห็นเมเลียมเฮ็ดแต่บ้านนี้ท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆพ่อใหญ่แม่ป้าที่เบิ่งนำกัน เพิ่นก็ เคยอยู่ดีกินสบายอยู่ในเมือง บ้านนี้เพิ่นมาอยู่หน้าอยู่ไฮ่ ว่านกาสีดำหน้าปลูกมะพร้าวปลูกมะกล้วยเคยเห็นนั่นแหละครับเลี้ยงปูเลี้ยงปลา ก็เอาไปคิดเบิ่งครับ พ่ออยากเรียนแบบเพิ่นก็บ่ห่วงครับวิธีเดี๋ยวเพิ่นบอกอีกเทื่อนึงครับ เพราะว่าเพิ่น ตอนนี้ฟ้าคือจังฝนสิตกนี่ล่ะ เอาซ้ำเออเดี๋ยวเดี๋ยวยังบ่ทันแล้วอยู่ จักต้นครับนี่ครับจักต้นคือไม่เลี่ยม
ทั้งหมดหนึ่งร้อยต้นครับ
นี่ทั้งหมดหนึ่งร้อยต้นเพิ่นว่าสิลงสี่ไร่ ผมว่ามันก็น่าสิพอดีเนาะ น้องเมียเนาะ
ครับ
สี่ไร่นี่บาทนี้มันเป็นหมากเพิ่งผลิตออกมาแล้วปีเฉลี่ยแล้วต้นหนึ่งปฏิโทบ่น้อยนี่เนาะต้นหนึ่งก็สิตกหลายบาทเติบนี่เนาะ
ใช่ครับ
ก็อันอันเพราะว่าราคาตลาดมันตอนนี้มันมากกว่าสิบบาทเหมือนกันบ่ มาละสิบบาทบ้านนี้แซงหนึ่งมันยี่สิบยี่สิบลูกก็ตกไปแซงละสองร้อยโอเคครับแม่โอเคโอเคครับโอ้
ครับครับว่า
ตา ขอบพระคุณครับคุณแม่ที่อันนั้น อย่าว่าทีมงานผมรบกวนครับเด้อ ครับผมที่ให้ยัน ความรู้แก่ลูกแก่หลานแก่ทีมงานผมครับ ครับครับครับขอบคุณครับคุณแม่
หน้าหน้ากองเลยวันนี้
เอาสิครับจากนั้นก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอย่างไรก็ได้กันให้เบิ่งความรู้ความรู้กันนี่แหละครับ แบ่งปันกันนะความรู้ครับบ่ห่วงไว้ ก็เลยมาถามแม่เพิ่นนั่นล่ะเพิ่นฮู้ มันง่วงกันมาง่ายหนึ่งพูนพูนโอนต้นอยู่ เอาครับเบิ่งของสวนเพิ่นนี่พูน นะครับแต่ของสวนมันก็เหือแตกแล้วเพิ่นพายาง
โอ้โห ร้อนฮ้อนขนาด มื้อนี้ก็ฮ้อนทั้งฝนสิตกเลยครับ
อืม ครับนี่ล่ะก็ขอบพระคุณเจ้าของมันเพิ่นครับขอขอบพระคุณแม่เลี่ยมครับที่เพิ่นบอกความรู้ครับอืมพอได้ไปศึกษาเอาเองอีกทีนึงครับ เพราะว่าคนเฮาเฮ็ดหยังก็ต้องหาศึกษาไว้ครับบ่แม่นว่าไปเก่งเยงโหลดบ่แม่น ก็ต้องเบิ่งศึกษาจากเพิ่นเป็นมาก่อนเนาะตามว่าแล้วเนาะครับเนาะอ้าขอบพระคุณครับกดไลค์กดแชร์กันครับเด้อ ขอบคุณครับ
ว่าฉันมาสิเลี่ยมคำก่อน
เนาะมื้อนี้ก็ภารกิจให้อ่าเซฟโจเนาะสัมผัสแม่เลี่ยมเนาะครับอ่าเจ้าของพื้นที่นะครับ เจ้าของสวนเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มีส่ำนี้เนาะครับเนาะฝากติดตามเนาะกดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe เนาะครับเนาะผู้ใดกดก่อนก็เห็นก่อนนะครับเนาะมื้อนี้ก็สวัสดีครับ